สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเตรียมสินค้านะคะ จัดส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สั่งซื้อนะคะของขวัญปีใหม่ค่ะ ของขวัญปีใหม่ชิ้นนี้ค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นเล็กเนื้อนุ่มนะคะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะได้ได้ไปแล้วใช่ไหมนำไปแช่ยาปรับผ้านุ่มก่อนเลยนะคะ จะทำให้เนื้อผ้ามีความนุ่มมีความหอมแล้วก็มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะรีดด้วยไฟกลางนะคะ คือสวยมากๆเลยค่ะ เอาไปพร้อมมอบได้เลยนะคะนี่ค่ะ ราคานะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ขนาด เจ็ดสิบ นะคะ คูณ สองร้อย เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า เฉดสีนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ นี่ก็ต้องเป็นของคุณลูกค้านะ ของคุณลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สั่งซื้อเข้ามา สิบ ผืน สิบ ชิ้นค่ะ นี่ค่ะ ทางร้านของเรานะคะ แพ็คแบบนี้ให้เลยนะคะ คือพร้อมมอบพร้อมส่ง พร้อมส่งต่อเลยค่ะ พร้อมส่งต่อผมส่งมอบความสุขของขวัญของฝากให้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ของรับไหว้งานแต่งนะคะ คุณลูกค้าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ดูสิ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดชื่นชอบสนใจผ้าไทยนะคะ ผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ บายร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยจ้า โทรมาได้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่า add ไลน์จาก เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะบริสั่ง สาม ผืนขึ้นไปบริการจัดส่งฟรีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เก็บเงินปลายทางขออนุญาตเบิกเพิ่ม ห้าสิบ บาทกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้าเฉดสีนะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง capture ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ของขวัญของฝากปีใหม่นะคะ by ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีที่สองจ้า capture หน้าจอนะคะ นี่ค่ะ ของขวัญปีใหม่มาแล้วค่ะ ของขวัญของฝากปีใหม่มาแล้วนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่สีที่สามค่ะ capture หน้าจอเลยนะคะ นี่ค่ะ capture หน้าจอนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง capture หน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ทักแชทหรือว่า add ไลน์นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ดูสิ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วไม่ลืมนะของคุณลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ เรานะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีของขวัญปีใหม่ของที่ระลึกมอบให้คุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะจ๊ะ capture นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง capture จ้ะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนที่ช่วยสนับสนุนร้านแม่มะลิผ้าไทยมาด้วยดีเสมอมาเลยค่ะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย แล้วก็เพจแม่มะลิผ้าไทยหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ